ดวงคนเกิดราศีพิจิกเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปัญหาใหญ่จบลงไปแล้ว ถึงเวลาเริ่มต้นใหม่เฮงกว่าเดิม เชื่อแม่เจ็ดนะคะ สวัสดีค่ะ และนี่คือการทำนายไพ่ยิปซีของคนเกิดราศีพิจิก เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทำนายทายทักโดยอาจารย์เจ็ดแม่เจ็ดแม่นตัวแม่กลับมาแล้วค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะชาวราศีแมงป่องทั้งหลาย ปีใหม่นี้สนุกกันหรือเปล่าคะ เรามาดูกันดีกว่านะว่าปีใหม่นี้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวให้ไพ่ยิปซีทำนายกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูดวงด้วยกันนะ เดี๋ยวแม่เจ็ดชวนราศีพิจิกทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ เรามาตั้งสมาธิอธิษฐานด้วยกันเนาะ และลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะคะ ขออนุญาตท่านในการเปิดดวงชะตาเนาะ คุณอธิษฐานเรียบร้อยแล้วรอแม่เจ็ดสักครู่นะคะ เดี๋ยวแม่เจ็ดหยิบไพ่ให้สิบใบจ้า และนี่คือดวงชะตาหน้าไพ่สำหรับคนเกิดราศีพิจิก ประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะ เดือนนี้เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหชาวราศีพิจิกนะ เด่นเรื่องงานมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลัง รองานใหม่นะคะ หรือว่าอยากจะรู้คำทำนายในเรื่องงานเนี่ยต้องดูให้จบคลิปนี้นะคะ เอาละค่ะเรามาดูกันดีกว่านะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับดวงเดือนมกราคมของชาวราศีพิจิก ที่แม่เจ็ดบอกว่างานมันเลิศงานมันปังเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ ทีนี้เรามาดูก่อนเลยดีกว่าเนาะที่ผ่านมาเนี่ยหูไพ่ The Death ขึ้นมาแต่ไม่ต้องกลัวนะคะไพ่ The Death ขึ้นมาในตำแหน่งอดีตเนี่ยมันหมายถึงว่าที่ผ่านมานะคะ ในเรื่องของการงานหรือว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆมันได้จบลงไปแล้วค่ะ The Death ติดกับเจ็ดไม้เท้านั่นแปลว่าคุณสู้มากเลยอะที่ผ่านมาเนาะคุณสู้คุณพยายามคุณจัดการคุณแก้ไขปัญหานะคะจนสิ่งที่มันเป็นปัญหาในชีวิตของคุณอะมันได้จบลงไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปีใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็มีแต่สิ่งดีๆนะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามามีแต่เรื่องใหม่ๆเรื่องดีๆเข้ามาใครที่ มีปัญหากับงานเก่านะคะรู้สึกว่าทำงานเก่าแล้วมีปัญหาหรืออยากจะออกอยากจะเติบโตขึ้นในงานใหม่เนี่ยก็ต้องบอกว่า ดีนะคะเพราะว่าคุณน่าจะออกจากงานเก่าแล้วเนาะแล้วก็กำลังที่จะได้งานใหม่ในเร็วๆนี้ด้วยนะคะนี่คือความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นค่ะทีนี้มาดูนะคะไพ่ที่แทนตัวเองเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าเห็นไหมอันนี้คือจบลงอันนี้คือเริ่มต้นใหม่เนี่ยชัดเจนมากเลยนะคะจบลงและเริ่มต้นใหม่เนาะไพ่หนึ่งไม้เท้ามันคือการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของการงานนะคะเริ่มต้นใหม่แบบมีไฟด้วยนะเพราะเป็นไพ่ธาตุไฟเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่คึกคักคึกคักนะไม่ใช่เริ่มต้นใหม่แบบอ่อยๆนะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่โอ้โหเรียกได้ว่าสดชื่นสดใสเลยทีเดียวช่วงเวลานี้ค่ะคุณมีโอกาสที่จะได้งานใหม่นะคะหรือได้ตำแหน่งใหม่นะคะหรือว่าได้หน้าที่ใหม่ๆได้รันโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวเนาะที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานแต่ตอนนี้คุณได้เริ่มในสิ่งใหม่แล้วคุณได้โอกาสใหม่หรือว่าได้มีเรื่องดีๆใหม่ๆเข้ามานะคะในเรื่องของการงานเนี่ยต้องบอกว่า ดีนะคะ แล้วก็ส่งผลไปยังภาพของการงานด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยไพ่ที่ทับตัวนะคะเป็นไพ่ The Magician นะคะ นั่นแปลว่าตัวคุณเองในเวลานี้เนี่ยค่อนข้างยุ่งวุ่นวายกับเรื่องใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเนาะถึงแม้ว่าโอกาสใหม่หรือเรื่องใหม่ๆเนี่ยมันจะดีกับชีวิตเรา แต่ก็ทำให้เรายุ่งวุ่นวายพอสมควรนะคะ แต่มันเป็นการยุ่งวุ่นวายในทางที่ดีนะคุณมีโอกาสที่จะได้ present นะคะ ได้แสดงออกนะคะ ได้แสดงถึงความสามารถของเราให้คนที่เป็นเจ้านายหรือว่าคนที่อยู่เหนือเราเนี่ยได้เห็นว่าเฮ้ยเราเนี่ยมีของนะเราเก่งนะเราสามารถที่จะทำอะไรได้หลายอย่างนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยในช่วงเวลานี้ ทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของงานบ้างนะคะงานเนี่ยถือว่าเราไพ่ Strength ขึ้นมาเนี่ยมันหมายถึงการควบคุมหรือจัดการปัญหาได้อย่างที่บอกเนาะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถ้าคุณยังอยู่ในงานเดิมนะมันมีปัญหาอะไรก็ตามคุณสามารถควบคุมมันได้ละในเดือนนี้นะคะจัดการมันได้ละนะคะและจะมีสิ่งดีๆใหม่ๆเข้ามาในอนาคตนะโหนี่มัน <tsk> น่าสนใจมากเลยเพราะไพ่เรื่องนี้ก็เด่นเรื่องงานนี่ก็เก่งเรื่องงานนี่ก็เก่งเรื่องงานนะคะเออเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าพอไพ่เด่นเรื่องงานล้อม Strength อยู่เนี่ยนั่นแปลว่าคุณจัดการกับปัญหานั้นได้อยู่หมัดจริงๆนะและการที่คุณสามารถที่จะจัดการกับปัญหาเหล่านี้ได้เนี่ยมันทำนำพามาซึ่งคำชมเชยนะคะโอกาสทางการงานดีๆนะคะหรือว่า การที่ได้รับน้ำจิตน้ำใจจากคนที่เป็นเจ้านายนะคะเพราะว่าคุณสามารถที่จะจัดการการงานหรือว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาได้นั่นเองค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะถึงแม้ว่าไพ่ชุดนี้จะไม่มีไพ่เงินขึ้นมาเลยแต่ก็ต้องบอกว่าไม่แย่นะคะเพราะว่ามีไพ่ที่เป็นราชินีอยู่ด้วยนะคะมีไพ่ Strength อยู่ด้วยเนี่ยก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าการเงินจะไม่ฟู่ฟ้าจะไม่ได้มีเงินไหลเข้ามาเทเข้ามานะแต่ก็อยู่ได้นะเผลอๆเนี่ยจะแบบซื้อของแพงด้วยนะจะซื้อของแพงของหรูใช้ด้วยนะก็ คิดว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินแต่ว่าถ้าคุณกำลังคิดจะซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมหรือว่าเสื้อผ้าเข็มขัดอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้อง ดูนิดนึงนะคะ เพราะว่า กระแสการเงินสดที่มันที่มันไหลเข้ามาในมือเนี่ยบางทีมันมันอาจจะเข้ามาน้อยนิดนึงในช่วงนี้เพียงแต่ว่ามันอยู่ได้แหละมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะคุณภาพชีวิตของคุณยังดีอยู่นะไม่ได้ต้องไปกินมาม่าอะไรแบบนั้นนะคะ ในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์กันบ้างเอออันนี้ต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าคนราศีพิจิกเนี่ยเวลาที่มีอะไรใหม่ๆเข้ามามีงานใหม่เข้ามามีเรื่องใหม่ๆเข้ามาให้ทำเนี่ยกลายเป็นว่าเย็นชาใส่คนรักเย็นชาใส่ความ คนที่เรากำลังมีความสัมพันธ์ด้วยนี่ต้องระวังนิดนึงนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะต้องระวังเรื่องของการเย็นชาใส่กันนะคะการมีกำแพงใส่กันนะคะการที่เราหันไปสนใจนะในเรื่องของ การงานมากกว่าคนที่เรารักนะคะอันนี้ต้องระวังนิดนึงพยายามเติมหวานให้กันนะคะพยายามที่จะ ให้เขาเห็นว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ สมมุติว่าเราทำงานแล้วถ้าเราพาเขาไปจอยได้เนี่ยก็พาเขาไปนะ มันก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆตัวคุณไม่ได้มีอะไรหรอกคุณก็ทำงานของคุณอย่างเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเออพยายามหากิจกรรมร่วมกันทำหรือว่าเติมความหวานให้แก่การความสัมพันธ์มันก็จะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่น่ากังวลนะคะ จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากอยู่แล้วนะเจ็ดคิดว่านะความไพ่ราชินีดาบในตำแหน่งความรักเนี่ยเต็มที่ก็ ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ เรื่องคำพูดคำจาเท่านั้นเอง ส่วนคนโสดนะคะ ก็ต้องบอกว่าโสดต่อไป <laughs> โสดต่อไปก่อนนะ โสดต่อไปก่อนเดือนนี้นะคะ โสดไปก่อนนะคะสำหรับเดือนมกราคมนะคะ เพราะว่าเป็นเดือนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของงานมากจริงๆนะคะ มันไม่ได้มีเวลาที่เราจะไปใส่ใจ หนุ่มๆสาวๆที่อยู่รอบตัวเราหรือคนที่อยู่ใกล้เรานะคะ แล้วก็คนที่อยู่รอบตัวเราส่วนมากก็จะเป็นคนที่ แหมมันมีความเก่งเสมอกันน่ะ มันมีความแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เท่าๆกับเราอ่ะ บางทีเราก็มีความรู้สึกว่า เออ มัน มันเป็นเพื่อนกันดีกว่า หรือว่าคบหากันเป็นแบบสังคมดีกว่าเป็นคนรักกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยในเดือนนี้ก็ยังโสดกัน โสดกันไปก่อนนะ ชาวราศีพิจิกนะ เอาละค่ะ เรามาดูกันต่อนะ ในหัวข้อทำนายต่อไป แต่ก่อนที่เราจะไปนะ แม่เจ็ดชวนกด subscribe นะคะ กดติดตามเอาไว้นะคะ เพื่อที่แม่เจ็ดและชาวราศีพิจิกจะได้กลับมาเจอกันแบบนี้อีกในเดือนหน้าเดือนถัดไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันนะเอาละค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของสุขภาพบ้างนะ สุขภาพถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาคุณมีความเจ็บป่วยนะ มีโรคร้ายต่างๆ ก็จะหายขาดได้นะคะ จะจบลงไปนะคะ ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ สดชื่นสดใสกระปรี้กระเปร่านะคะ พร้อมที่จะรับงานใหญ่ๆ หรือว่ารับกับงานใหม่ที่กำลังจะเข้ามา ถือว่าค่อนข้างดีเลยในเรื่องของสุขภาพ ทีนี้ความสัมพันธ์กับคนรอบตัวกันบ้างนะ กับเจ้านายนะคะ ถือว่าค่อนข้างดีนะ เขามีความรู้สึกว่า เออ เอ็นดูเราอะนะ มีความเอ็นดูเรา มีความรู้สึกของการที่ อ่า เข้าใจเรา เห็นใจเรา อาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเราผ่านงานหนักๆมา เราแก้ปัญหาอะไรมาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะมีความรู้สึกของการเอ็นดูเราเป็นพิเศษ เดือนนี้ก็ ถือว่าดีนะคะ เคล็ดลับนิดนึงสำหรับไพ่ตำแหน่งเจ้านายเป็น strength เนี่ยต้องบอกว่าเราต้องพยายามยอมอ่อนกับเขานิดนึงนะ อ่อนกับเขานิดนึงนะคะ อย่าไป อย่าไป อย่าไปทำตัวใหญ่โตกว่าเขานะคะ เพราะว่าเขาจะชอบให้คนที่ เขาจะชอบ อ่า คนที่ใกล้ชิดเขา แล้วก็แบบ ยอมยอมเขานิดนึงอ่ะ เออ มันก็จะดีสำหรับตัวเรา อันนี้เป็นทริคเอาไว้นะ แล้วก็คนที่เป็นผู้ชายเนี่ย ถ้ามีเจ้านายผู้หญิงเนี่ย ก็ถือว่าส่งเสริมกันดี สนับสนุนกันดีนะคะ เอาละค่ะ ในเรื่องของบริวารลูกน้องบ้าง บริวารลูกน้องต้องบอกว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของบริวารลูกน้องชุดเก่าออกไปชุดใหม่เข้ามานะคะ หรือปัญหาที่เคยเกิดขึ้นนะคะ เกี่ยวกับบริวารลูกน้องจบลงไปแล้วนะคะ จัดการแก้ไขได้แล้วนะคะ เดือนนี้เนี่ยตัวคุณอาจจะต้องเตรียมรับมือกับบริวารลูกน้องชุดใหม่นะคะ ส่วนในเรื่องของลูกหลานว่านเครือเนี่ยก็ต้องบอกว่า พูดยากคุยยาก <laughs> เออคุยยากนะคะ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ เรามักจะ เจอว่าเขาเนี่ยเหมือนกับทำผิดพลาดเนาะหรือว่า พาตัวเองไปสู่ปัญหาให้เราต้องจัดการแก้ไขอยู่เสมออันนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงสำหรับชาวราศีพิจิกนะคนเราเนาะมันจะดวงดีทุกด้านก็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 ไกลอยู่นะมันก็ต้องมีปัญหากันบ้างนะเพราะฉะนั้นคนที่มีลูกหลานว่านเครือนะคะก็ต้องต้องเข้าใจเขาอะเนาะว่าตอนนี้อาจจะเป็นช่วงวัยหรืออะไรก็ตามที่มันทำให้เขามีความรู้สึกว่า เอออยากจะไปในทางของเขาอะเราก็ อาจจะทำได้แค่มองเขาก้าวเดินไปเนาะอะไรที่เตือนได้ก็พยายามเตือนอย่างเต็มที่แหละแต่ว่าถ้ามันเตือนไม่ได้แล้วหรือว่ามันมันเป็นความต้องการของจริงๆอ่ะเราก็ต้องปล่อยให้เขาไปเพียงแต่ว่าเราก็คอยดูแลปกป้องนะแก้ปัญหาเท่าที่เราจะทำได้นะคะอันนี้คือสิ่งที่เราจะทำได้กับลูกหลานบ้านเครือต่างๆนะคะเอาละค่ะในส่วนของ คนรอบตัวหรือเพื่อนร่วมงานบ้างนะคะต้องบอกว่าช่วงเวลาเนี้ยทุกคนยุ่งกันหมดเลยมกราคมเนี่ยทุกคนยุ่งวุ่นวายกันหมดเลยนะไม่มีใครช่วยใครอะไรได้เลยถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือสนับสนุนเนี่ยขอผู้ใหญ่ดีกว่านะคะเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบตัวเนี่ยต่างคนต่างแบบโหฉันยุ่งเธอยุ่งวุ่นวายกันไปหมดนะฮะเออก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเรามากแต่เขาไม่ได้ร้ายอะไรใส่เรานะเขาก็ดีแหละเพียงแต่ว่าช่วงนี้เขาก็ยุ่งๆอยู่เท่านั้นเองนะคะเอาละค่ะสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเดือนนี้เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็ดูแลคุ้มครองคุณอย่างดีเสมอมานะคะจากการที่คุณคอยบูชาหรือว่ากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านก็ดูแลเราอยู่ปกติดีนะคะแล้วก็ เดือนนี้เนี่ยแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นะทำบุญกับสัตว์นะคะเช่นการให้อาหารสัตว์นะคะที่เป็นตามสถานสงเคราะห์สัตว์ต่างๆนะคะหรือว่าเราผ่านไปเจอน้องหมาน้องแมวที่แบบน่าสงสารเนี่ยก็เราก็ให้อาหารให้ขนมได้แต่ต้องระวังอย่าไปทำให้สถานที่เขาเลอะเทอะนะเออให้ในสถานที่ที่เขาจัดไว้ให้นะคะมันก็จะได้ทั้งบุญด้วยแล้วก็ไม่สร้างปัญหาด้วยนะคะเออหรือใครอยากจะปล่อยอ่าปล่อยสัตว์ก็ได้นะคะปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะหรือว่าการไถ่ชีวิตโคกระบือต่างๆก็ถือว่าค่อนข้างดีสำหรับเดือนนี้นะคะมันจะเป็นการเปิดทางเนาะให้สิ่งดีๆนะคะที่เป็นเรื่องของเอ่อข่าวดีหรือว่าโชคดีที่จะเข้ามาให้กับเรานะคะเป็นการเปิดทางถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ เอาละค่ะและนี่คือคำทำนายนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกเนาะชาวแมงป่องทั้งหลายนะคะในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะโดยอาจารย์เจ็ดแม่เจ็ดแม่นตัวแม่คนดีคนเดิมนะคะก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะแม่เจ็ดก็อยากจะอวยพรนะคะให้กับชาวราศีพิจิกทุกคนเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆๆๆๆๆๆนะคะมีร่างกายที่แข็งแรงมีจิตใจที่ชุ่มชื่นเย็นฉ่ำและแข็งแรงนะคะการที่เรามีจิตใจและร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะ ทำสิ่งดีๆเพื่อตัวเราเองและคนรอบข้างได้นะคะก็ใครที่กำลังจะจัดการกับปัญหาต่างๆนะคะตอนนี้เนี่ยก็ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะลุกขึ้นมาจัดการกับเรื่องเก่าๆในอดีตนะคะเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่เพราะว่าสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆเนี่ยแม้มันมันรอเราอยู่แล้วนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะแล้วเดี๋ยวกดติดตามกันเอาไว้นะคะเพื่อที่จะกลับมาเจอกันในเดือนใหม่นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ